บริเวณหน้าห้องคนขับเผยให้เห็นเจ้าหน้าที่หน่วยรบพิเศษอัมเบลล่าจำนวนสองนายที่เป็นคนควบคุมรถไฟขบวนนี้ โดยหนึ่งในนั้นได้วิทยุกลับลงไปยังฐานซึ่งมีเวสเกอร์กับเบอร์กินคอยติดตามผลอยู่เป็นระยะ เจ้าหน้าที่คนดังกล่าวรายงานว่าพวกเขาได้เข้ายึดรถไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เบอร์กินไม่เข้าใจว่าทำไมเชื้อทีไวรัสถึงได้รั่วไหลไปทั่วทั้งคฤหาสน์และลามไปถึงรถไฟขบวนนี้ ทั้งๆที่สถานที่ทั้งสองห่างกันร่วมสามไมล์ แต่เวสเกอร์มองว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันได้ จากนั้นจึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทั้งสองนายทำลายขบวนรถไฟนี้ทิ้งเสีย เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีผู้ใดรู้เรื่องนี้แน่นอน แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่ทั้งสองถูกปลิงเข้าทำร้ายจนเสียชีวิตไปก่อนบิลลี่กับรีเบคก้าเดินทางมาถึงห้องคนขับแต่ว่าไม่มีใครอยู่เลย ทั้งคู่พบว่ารถไฟกำลังแล่นด้วยความเร็วสูงต่อไปไม่หยุด และมีทีท่าว่าจะต้องประสานงากับปลายทางที่อยู่ตรงหน้าไม่ช้าแน่ๆ จึงตัดสินใจปลดเบรกฉุกเฉินทำให้รอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดครับ
Roger, put the brake on now. Rebecca? Rebecca!
I'm here.
หลังจากออกมาจากซากรถไฟแล้วทั้งสองพบว่าพวกตนได้มาอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่ง และเมื่อมองไปรอบๆก็เห็นซอมบี้บางส่วนที่กระเด็นออกมาจากรถไฟเริ่มลุกขึ้นมาทำร้าย จึงพากันวิ่งหนีเอาตัวรอดลงไปในทางระบายน้ำจนมาโผล่ที่ศูนย์ฝึกกำลังพลของอัมเบลล่าซึ่งถูกปิดตายมาเป็นเวลานานแล้ว หน้าศูนย์ฝึกบิลลี่กับรีเบคก้าได้พบกับรูปภาพของชายคนหนึ่งนามว่าเจมส์มาคัส ตั้งอยู่เหนือบันไดของห้องโถง
First General Manager, Doctor James Marcus.
ซึ่งเขาผู้นี้คือผู้อำนวยการคนแรกของศูนย์ฝึกแห่ง นี้นี่เอง
Who on earth are those people?
ขณะที่เวสเกอร์กับเบอร์กินกำลังเฝ้าดูความเคลื่อนไหวภายในศูนย์ฝึกผ่านกล้องวงจรปิด
What about the mayor?
ก็พบว่ามีใครบางคนเจาะระบบสัญญาณเข้ามาสนทนากับทั้งสอง ซึ่งจะเป็นใครอื่นไม่ได้นอกจากเจมส์มาคัส
Who are you?
ผู้ที่ถูกพวกตนฆ่าตายไปเมื่อสิบปีที่แล้วนั่นเอง โดยมาคัสบอกกับทั้งคู่ว่าเหตุการณ์ที่เชื้อแพร่กระจายไปทั่วคฤหาสน์ของสเปนเซอร์เป็นฝีมือของเขาเองทั้งหมด ซึ่งไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังเปิดเผยอีกว่าตนเองเป็นคนโจมตีขบวนรถไฟ The Ecliptic Express อีกด้วย โดยที่ทำลงไปทั้งหมดนี้ก็เพื่อต้องการแก้แค้นในสิ่งที่อัมเบลล่าเคยปฏิบัติต่อเขา หลังจากจบการสนทนาครั้งนี้ทำเอาเวสเกอร์และเบอร์กินถึงกับใบ้รับประทานไปตามๆกันครับ บิลลี่และรีเบคก้าเดินออกสำรวจพื้นที่ในศูนย์ฝึก จนได้พบกับศพเจ้าหน้าที่สืบสวนชุดแรกของอัมเบลล่านอนเกลื่อนกลาดอยู่เต็มไปหมด และยังพบหลักฐานหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับเจมส์มาคัส ยิ่งไปกว่านั้นยังทราบข้อมูลเกี่ยวกับต้นกำเนิดของทีไวรัสที่ถูกสร้างขึ้นโดยการใช้ ดี เอ็น เอ ของปลิงอีกด้วย บิลลี่และรีเบคก้าที่ต่างร่วมแรงฝ่าฟันเอาชีวิตรอดมาได้จนเป็นทีมเวิร์กที่เหนียวแน่นไปแล้ว ในระหว่างนั้นเอลิโกได้วิทยุเข้ามาถามความคืบหน้ากับรีเบคก้า ซึ่งเธอได้โกหกไปว่ายังไม่พบบิลลี่ เลย
To know the truth.
หลังจากจบการติดต่อรีเบคก้าได้ถามบิลลี่ถึงเรื่องราวความเป็นมาทั้งหมดว่า
Feel
ทำไมเขาถึงกลายมาเป็นผู้ต้องหาฆ่าคน
I'm not going to judge you. I just want to know the
ตายได้ เมื่อได้ยินดังนั้นบิลลี่จึงตัดสินใจเล่าความจริงทุกอย่างให้เธอฟังครับ โดยจะตัดฉากมาที่เหตุการณ์ที่บิลลี่โคเอนได้เล่าให้รีเบคก้าฟังนะครับ บิลลี่โคเอนหนุ่มนาวิกโยธินและกองทหารของเขานะครับได้เข้าร่วมปฏิบัติภารกิจหนึ่งในทวีปแอฟริกา ทว่าในระหว่างปฏิบัติหน้าที่บิลลี่กลับทราบว่าข้อมูลภารกิจที่ได้รับนั้นเป็นเรื่องลวงทั้งหมด ซึ่งทางผู้บัญชาเห็นว่าจะให้ถอนกำลังกลับไปมือเปล่าไม่ได้ จึงสั่งให้ทหารทั้งกองรวมทั้งบิลลี่จับชาวบ้านผู้บริสุทธิ์มาสังหารหมู่ให้หมดโดยบิลลี่เลือกที่จะขัดคำสั่งที่ไร้มนุษยธรรมเช่นนี้ และพยายามที่จะห้ามเพื่อนๆไว้ แต่ก็ถูกทำร้ายจนลงไปนอนกองกับพื้น พร้อมทั้งต้องทนเห็นชาวบ้านถูกฆ่าอย่างทารุณ มิหนำซ้ำครับยังถูกป้ายความผิดทั้งหมดจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย เวสเกอร์กับเบอร์กินครุ่นคิดอยู่พักใหญ่ถึงสิ่งที่มาคัสได้ขู่เอาไว้ เพราะถ้ามาคัสฟื้นคืนชีพขึ้นมาจริงๆ และคอยตามจองเวรอัมเบลล่าอยู่ไม่เลิกแบบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างของสเปนเซอร์อาจต้องมาถึงจุดจบ ไม่เว้นแม้แต่พวกตนด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้เวสเกอร์จึงคิดว่าควรแก่เวลาแล้วที่เขาต้องปลีกตัวเองออกจากอัมเบลล่าเสียที จนถึงตอนนี้สิ่งที่เวสเกอร์ต้องทำก็เหลือเพียงแค่ไล่เก็บข้อมูลการต่อสู้ของอาวุธชีวภาพโดยล่อลวงสมาชิกหน่วยสตาร์เข้าไปในคฤหาสน์ของสเปนเซอร์ ซึ่งเวสเกอร์เชื่อว่าลูกทีมของตนที่ถูกฝึกมาเป็นอย่างหนัก จะเป็นคู่ซ้อมมือชั้นเยี่ยมให้กับเหล่าอาวุธชีวภาพได้เป็นอย่างดี ส่วนทางเบอร์กินขอปฏิเสธที่จะตามเวสเกอร์ไปในทันที เนื่องจากตนต้องอยู่พัฒนาเชื้อ G ไวรัสให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนครับ นอกจากนี้เขาก็วางแผนที่จะกำจัดมาคัสด้วยการค้นหาและปิดระบบทำลายตัวเองของศูนย์ฝึก เพื่อระเบิดทุกสิ่งทุกอย่างให้ราบอีกทั้งเป็นการป้องกันไม่ให้เชื้อทีไวรัสแพร่กระจายไปมากกว่านี้ด้วย บิลลี่กับรีเบคก้าสามารถออกมาด้านนอกศูนย์ฝึกได้สำเร็จครับ จนได้พบกับห้องวิจัยลับของเจมส์มาคัสที่อยู่ด้านล่างของโบสถ์ร้างหลังศูนย์ฝึกเข้านะครับ พร้อมกับพบหลักฐานเพิ่มเติมที่บ่งชี้ว่ามาคัสนี่แหละครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องชั่วร้ายทั้งปวงที่เกิดขึ้นรอบบริเวณนี้ด้วย ยิ่งไปกว่านั้นบิลลี่ก็ได้พบกับรถกระเช้าที่นำทางไปยังตัวเมืองแรคคูน จึงวิทยุเรียกให้รีเบคก้ามาดู แต่ยังไม่ทันที่จะได้ขึ้นรถกระเช้าไปด้วยกัน พวกเขาก็ถูกเอลิมิเนเตอร์ลอบทำร้าย จนบิลลี่พลัดตกลงไปด้านล่างของรางรถกระเช้าทำให้รีเบคก้าต้องออกเดินทางต่อเพียงลำพังครับ